ประเสริฐย้ำลงทะเบียนซิมก่อน 13 กรกฎาคมเร่งปราบบัญชีม้า ประเสริฐยันมาตราการเบอร์โทรศัพท์ต้องตรงกับบัญชีธนาคารรอตรวจสอบ 106 ล้านบัญชีคาดเสร็จเดือนตุลาคม เตรียมออกมาตรการเพิ่มอนุโลมใช้ในครอบครัวเดียวกัน ผู้ดูแลผู้อื่น บริษัทนิติบุคคลย้ำเป็นมาตรการตัดวงจรซิมบัญชีม้าพร้อมกำหนดเงื่อนไขเปิดบัญชีธนาคารหลายบัญชีต้องมีความจำเป็นนายประเสริฐจันทรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวถึงกรณีข้อกังวลของประชาชนหากเริ่มบังคับใช้โมบายแบงกิ้งและซิมมือถือต้องตรงกันหากบังคับใช้จะมีผลกระทบอย่างไรบ้างว่าตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมเป็นต้นไปเราได้ทำการตรวจสอบบัญชีที่เปิดด้วยระบบออนไลน์ซึ่งมีทั้งหมด 106 ล้านบัญชีโดยหมายเลขโทรศัพท์ต้องตรงกับหมายเลขที่ให้ไว้กับบัญชีซึ่งจะใช้เวลาตรวจสอบทั้งสิ้น 120 วันคาดว่าจะเสร็จในเดือนตุลาคมที่ต้องใช้เวลานานเพราะบัญชีมีมากตรวจสอบใน1วันเกือบ1ล้านบัญชีส่วนเรื่องที่ประชาชนมีความเป็นห่วงว่าบัญชีจะใช้ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ต้องเป็นห่วงเรากำลังร่างระเบียบบุคคลที่ได้รับข้อยกเว้นเช่นบุคคลในครอบครัวเดียวกันและบุคคลที่ได้รับคำสั่งศาลให้เป็นผู้ดูแลรวมถึงบริษัทนิติบุคคลที่ต้องซื้อหมายเลขโทรศัพท์จากพนักงานเป็นจำนวนมากยืนยันว่ามาตรการนี้ไม่กระทบกับประชาชนผู้บริสุทธิ์แต่กลับเป็นการคุ้มครองประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากซิมม้าบัญชีผีจะเป็นการคัดกรองออกมาว่าอะไรเป็นบัญชีม้าหรือซิมม้าเชื่อว่ามาตรการนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นอย่างยิ่งเมื่อถามว่าประชาชนบางส่วนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนซิมและมีปัญหาเรื่องโปรโมชั่นโทรศัพท์ที่จะต้องจ่ายแพงขึ้นจะต้องไปพูดคุยกับผู้ให้บริการทางเครือข่ายหรือไม่นายประเสริฐระบุว่าเราได้พูดคุยกับผู้ให้บริการแล้วว่าจะไม่ให้กระทบกับผู้ใช้โปรโมชั่นเดิมขอให้มายืนยันตัวตนที่ศูนย์บริการเท่านั้นเองส่วนเมื่อวานนี้มีประชาชนไปขอเปลี่ยนซิมแต่ทำให้โปรโมชั่นที่ใช้อยู่แพงขึ้นประชาชนจึงกังวลเรื่องการเปลี่ยนเบอร์นายประเสริฐกล่าวว่าตนเข้าใจว่าทางผู้บริการน่าจะมีมาตรการรองรับโดยทางกระทรวงดีและสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปปลางงูคงไม่ได้ไปดูรายละเอียดเรื่องโปรโมชั่นแต่ได้คุยกับผู้ให้บริการว่าอย่าให้กระทบกับโปรโมชั่นเดิมที่ประชาชนใช้อยู่ยืนยันว่ามาตรการนี้เป็นสิ่งจำเป็นและต่างประเทศก็ใช้ไม่ได้ใช้เฉพาะประเทศไทยนอกจากนี้มีการเตรียมออกมาตรการหลังจากนี้คือการเปิดบัญชีธนาคารเงื่อนไขมากขึ้นบุคคลใดไปเปิดบัญชีธนาคารเกินความจำเป็นธนาคารต้องมีการสอบถามถึงเหตุผลความจำเป็นถ้าไม่มีเหตุผลธนาคารอาจไม่ให้เปิดบัญชีได้โดยจากการตรวจสอบพบว่าบางรายถือบัญชีกว่า 100 บัญชีสูงสุดมีถึง 400 บัญชี ตรงนี้เป็นสาเหตุของการรั่วไหลเงินไปสู่มิจฉาชีพจึงเป็นการปิดช่องทางตัดวงจรต่างๆเมื่อถามว่าหากประชาชนยังไม่ไปลงทะเบียนซิมเบอร์จะต้องถูกระงับหรือโดนตัดหรือไม่นายประเสริฐกล่าวว่าเราให้เวลาถึงวันที่ 13 กรกฎาคมใครที่ยังไม่ลงทะเบียนไปลงทะเบียนให้เรียบร้อย